วันนี้ที่สำนักงานเขตบางแคพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลายอริศูนย์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค สิบแปด ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรได้รับทราบ กับให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงการให้การช่วยเหลือพร้อมทั้งพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจเพื่อให้ดำรงชีวิตได้ต่อไปราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณบ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับหนึ่ง แขวงบางแค เขตบางแค เป็นบ้านไม้สองชั้นปลูกติดกัน ประกอบกับลมกระโชกแรง ทำให้เพลิงไหม้อย่างรวดเร็ว ทางเข้าออกเป็นซอยแคบ เป็นอุปสรรคต่อการดับเพลิง เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยและอาสาสมัครใช้เวลากว่า สี่สิบ นาทีจึงควบคุมเพลิงได้ บ้านเรือนเสียหายหนึ่งหลังคาเรือน แบ่งเป็นห้องเป็นห้องแบ่งเช่า ราษฎรเดือดร้อน สิบแปด ครอบครัว สำนักงานเขตบางแคได้ออกหนังสือรับรอง และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนแล้ว